สวัสดีครับ พบกับ wimolwatch dot com นะครับผม อ่า วันนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็นำเสนอนะครับ นาฬิกา รุ่น Limited Edition ที่แบบมาแรงมากๆครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนาะที่เรารู้กันอยู่เนาะที่เราตามหารุ่น ศูนย์ศูนย์เก้า กับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เนาะที่เป็น diver สองร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้พี่แกก็ทำออกมาเป็น Limited Edition เลยนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ รุ่นนี้ที่ทำออกมาเป็น Limited เนาะก็จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า SKXA65K นะครับ ตัวนี้ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของกล่องนะครับ ก็คราวนี้ SEIKO ก็มา มาด้วยกล่องแบบใหม่นะครับ แล้วก็มีสแกนมาเป็นบาร์โค้ดมานะครับ เพราะว่าทุกทีจะไม่มีนะครับ รุ่นนี้ผลิต สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือน เรือนนี้เป็น ศูนย์ห้าห้าสาม เป็นเรือนที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็จะมีบาร์โค้ดมาให้เรียบร้อย แล้วก็กล่องก็จะไม่เหมือนเดิมเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ เราเปิดไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ฟึบ ก็เปิดมาคราวนี้นะครับ ก็จะเจอกล่องข้างในสีดำ ซึ่งก็เหมือนเดิมปกตินะครับ แต่คราวนี้ก็จะมี ตรงนี้จะเป็นฟองน้ำนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ก็จะ มีกล่อง เอ้ย มีสายให้ แล้วก็จะเป็นพวกคู่มือกับใบประกันนะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ SEIKO ก็จะมีคู่มือให้ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง เจ็ด เอส นะครับ ก็บอกให้ทุกอย่างนะครับ วิธีการตั้งยังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นใบการันตีนะครับ ด้านหลังจะเป็นใบรับประกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสแกน serial number มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องมาเขียนเองเหมือน บางรุ่น นะครับ ก็จะบอกเลย เจ็ด เอส สองหกศูนย์ สี่ เอ็น ศูนย์ ก็จะเป็นรุ่นตัวนี้เลย นะครับ เวลาซื้อเขาก็จะลงวันที่ให้ แล้วก็ประทับตาร้านให้นะครับ อันนี้ก็ จะเป็น กับของนาฬิกา SEIKO ทุกเรือนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ยังไงใครซื้อแล้วก็ดูใบนี้ด้วยนะครับ เขาจะลงวันที่แล้วก็ประทับตาร้านให้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นคู่มือเหมือนกัน แต่สิ่งที่ให้ให้มาแถมก็คือ จะมีสาย นะครับ ตัวนี้ไปดูกันครับเป็นสายแบบไหน ก่อนจะไปดูตัวเรือนดูสายก่อน <laughs> โอเค ก็ตัวนี้ไม่ใช่สายซิลิโคนจะเป็นสายยางนะครับ สายยางธรรมดาเลยนะครับ ก็จะนิ่มสู้รุ่นเต่าไม่ได้ ตัวนี้เพราะเป็นหนังธรรมดาเนาะ ตัวนี้ก็อะไหล่มีขายแยกนะครับ สามารถสั่งได้ ผมว่าน่าจะ ราคาประมาณเส้นละ ไม่กี่ร้อยเนาะอาจจะไม่ถึงพันนะครับ ตัวนี้เนาะผมจำราคาไม่ผิด แต่ถ้าเป็นสายซิลิโคนอย่างรุ่นเต่าตัวนี้มันจะราคาพันกว่าบาท นะครับ ก็แล้วแต่ร้านขายเนาะ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้เพราะว่ามัน มันไม่ได้ติดอะไรมาเป็นพิเศษนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้หรือว่า มันเสียมันขาดก็ซื้อได้นะครับ สั่งซื้อจากตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับ โอเค ก็ที่มันแถมให้มาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค ด้านหลังไม่มีอะไรละ อันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำที่มากับมันมาเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็สายไว้อย่างนี้ ดีครับ ไปดูตรงนาฬิกาตรงกล่องที่ใส่นาฬิกากันนะครับ นี่ เปิดเลยฟรึบ นี่ก็เป็นกล่องสีดำธรรมดานะ นี่ ตัวนี้มีชื่อว่า SKXA หกสิบห้า เค นะครับ เป็นรุ่น เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ ซึ่ง ไม่ค่อยเจอเนาะในรุ่น Diver สองร้อย เมตร ที่ที่ทำออกมาเป็น Limited Edition ที่มีไซส์เท่าที่มีไซส์เดียวกับ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ก็ตั้งแต่ เห็นมาก็มีน้อยมากๆ เดี๋ยวผมจะเลื่อนเข็มนิดนึงนะครับ จะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะครับ อืม โอเค ก็ ดูที่แรกปุ๊บนะครับ สิ่งที่ต่างจาก ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอา ศูนย์ศูนย์เก้า มาเทียบให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะพูด ให้ฟังก่อนเนาะว่ามันมีอะไรที่ใหม่เนาะที่น่าสนใจกับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ที่เห็นโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเป็นวันที่นะครับ ตรงวันวันที่ตรงนี้จะมีเลนส์ขยายอยู่นะครับ ตัวนี้ต่างจากรุ่นปกติเนาะที่ไม่มีเลนส์นูนตรงนี้มานะครับ แล้วก็เข็มนะครับ เข็ม จะเป็นตัวอ้วนกว่าตัวหนา อ่า เข็มมันจะมีเข็มชั่วโมงกับเข็ม นาทีตรงนี้จะ จะใหญ่กว่านะครับ ส่วนเข็มวินาทีตัวนี้น่าจะเหมือนเดิม แล้วก็ สังเกตตัวนี้จะเป็นตัวตัวขีดเป็นขีดมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็หน้าปัดจะออกเป็นน้ำเงินแบบ น้ำเงินสว่างหน่อย ถ้าเป็นตัว ศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ยจะเป็นออกแบบ เข้มออกเกือบเกือบดำเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตจะเขียนว่าสีแดงๆเนี่ยเนาะเป็น Limited Edition นะครับ อืม ส่วนส่วนสายเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ฝาหลังแน่นอนครับ คราวนี้ก็จะเป็นสแกน number มาว่า เลขเลขอะไรนะครับ แล้วก็มีทั้งหมดกี่เรือน ก็เป็นฝาหลังทึบนะครับ ตามหลัก สองร้อย เมตรนะครับ ก็ ดูโดยรวมแล้วก็ ต่างจากลิมิตจากต่างจากรุ่นธรรมดาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบกับรุ่น ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับอ่า ตัวนี้คือ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ที่ที่ฮิตฮิตกันนะครับ สิ่งที่ต่างกันเลยที่เห็นชัดๆกันเลยก็คือตรงขีดใช่ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นขีดขีดกลมอันนี้ จุดมันจะเป็นจุดกลมๆ ตัวนี้จะเป็นแบบขีด นะครับ ส่วนขอบ สังเกตสังเกตเลยว่าสีแดงตัวเนี้ยจะน้อยกว่า ตัวเนี้ยสีแดงจะเยอะกว่า นะครับ ส่วนสีหน้าปัดข้างในจะออกเข้มน้ำเงินเข้มๆเลย แล้วก็ตัวนี้จะออกเป็นน้ำเงินแบบสว่างหน่อย น้ำทะเลหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ diver สองร้อย เมตร จากสีก็เปลี่ยนสีนะครับ เข็ม เข็มอันนี้ดูชัดกว่าเยอะนะครับ อืม ผมว่ามันก็ต่างกับรุ่นนี้พอสมควรนะ สายเสยเครื่องเนาะ เครื่องก็ยังคงเป็น เจ็ด เอส เหมือนเดิมนะครับ หลายคนชอบเครื่อง เจ็ด เอส นะครับ ก็เครื่องนี้ก็จะขึ้นร้านไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนพวก ซี อาร์ หก อาร์ พวกนี้มันก็จะพอมันจะได้ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ เปิดราคามา ราคาของ SEIKO ที่มาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนตัวนี้เนาะ ก็ประมาณหมื่น หมื่นกับ หนึ่งพัน อันนี้คือราคาตั้งนะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องลองไปหาราคาดูนะครับว่า ร้านไหนเขาขายราคาเท่าไหร่กันบ้าง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอาจเขาอาจจะไม่ขายราคานี้กันนะครับ อาจจะลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แล้วแต่ร้านด้วย แต่ว่าเพื่อนๆยังไงก็เวลาเลือกซื้อก็เลือกซื้อที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เพราะว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรเงี้ย เราสามารถส่งให้ร้านเขาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่สะดวกส่งที่ร้านเราก็ส่งที่ศูนย์ได้เลยเนาะ เขาก็จะออกใบให้ นะครับ หลีกเลี่ยงจากการซื้อที่แบบ ยังไงอะ หิ้วมาหรือว่าที่มันเป็นใบประกันแบบ มันไม่มีใบประกันอย่างเงี้ยเนาะ ก็ลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูลูมิไบต์นะครับ หรือว่าพายน้ำนะครับ ความเข้มนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปปิดไฟให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ลองดูนะครับ อันนี้ก็คือห้องที่ยังไม่ปิดมืดเนาะ ก็สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ถ้าเป็นตัว Limited เนี่ยจะเห็นได้ชัดกว่า เนื่องจากเข็มใหญ่กว่า ขีดยาวกว่า นะครับ เออ นี่ผมจะพูดนิดนึงเนาะ สำหรับบางคนที่แบบ เอ๊ะ ทำไมนาฬิกาของผมแบบกลางคืนมันไม่ค่อยสว่างเหมือน เหมือน เหมือนของพี่เลยอะ ทำยังไง หรือว่า เออ ทำไมมันไม่ค่อยสว่างเลยอะ ทำไมลูมิไบต์ของผมมัน มันจางๆ วิธีง่ายมากๆในการเพิ่ม เพิ่มไฟให้ ให้กับลูมิไบต์ในกลางคืนเนาะ <coughs> ก็คือเอาออกมาใช้บ้างนะครับ นาฬิกาเนาะ คือรู้ได้เลยว่านาฬิกาเนี่ยน่าจะเก็บไว้ในเก๊ะ ในกล่อง หรือว่าใน ในไหนสักที่ที่มันไม่โดนไฟอะ ผม ผมว่าอย่างนั้นนะ อ่า ก่อนออกมาใช้เนาะก็หยิบนาฬิกาออกมาจากกล่องนะครับ แล้วก็เอาไปใกล้กับหลอดไฟเลยครับ หลอดไฟนีออน หรือว่าหลอดไฟที่แบบเป็นหลอดสีส้มอ่ะ อ่า เอา เอาไปใกล้เลยนะครับ แค่ห้าวินาทีหรือว่าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ มันก็จะดูดแสงแบบเยอะมากๆ แล้วก็รับรองครับว่าตอนทั้งวันอ่ะ ขนาดใส่กลางวันมันยังเรืองแสงให้เห็นเลยอ่ะ คือมัน มัน มันแจ่มจริงๆนะ อืม อันนี้คือวิธีการแบบบางคนก็ไม่รู้เนาะ บางทีก็ส่งร้านแบบเฮ้ยเติมให้หน่อย จริงๆไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยวกับที่แสง แสง แสงตรงที่นาฬิกาที่มันเราไม่ได้ออกมาใช้อย่างเงี้ยมากกว่านะครับ ก็ตรงนี้กูฝากไว้ด้วยเนาะ เผื่อเพื่อนๆมีเนาะ แล้วก็สงสัยกันนะครับ ออกมาใช้แค่นั้นเอง มันก็จะสว่างอย่างเงี้ยแหละ ถ้าเก็บไว้นานเกินมันก็ไม่สว่างเนาะ ก็อย่างที่เห็นเนาะครับเนาะ ผมว่าตัว Limited ตัวเนี้ยจะชัดกว่า จะชัดกว่าตัวนี้นะครับ โอเค หอมปากหอมคอเนาะ ก็เดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อนนะครับ <coughs> แน่ เป็นยังไงบ้างครับ ก็รุ่น Limited รุ่นนี้ก็ เอส เค เอ็กซ์ เอ หกห้า เค กับ เอส เค เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เก้า เค นะครับ ก็ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ Limited กับไม่ Limited ก็ได้ให้แนะนำเนาะ ก็เลือก Limited ดีกว่า มาคราวนี้ก็คือเป็นแบบสแกนมีตัวเลขอะไรชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบบอกเป็น Special Edition แล้วก็ไม่รู้ว่าทำมากี่เรือนจริงๆเนาะ ก็ผมว่าอย่างเงี้ยยังไงก็ขายได้ หรือว่าใครเก็บไว้ก็ยังไงเก็บไว้ยังไงก็ ก็ดีอ่ะ อืม มันเป็น Limited เนาะ ต่อไปปี สอง ปี สาม ปี ห้า ปีก็วิ่งมาหากันอีกเนาะ ราคาก็จาก หมื่นสองพัน ก็เป็น หมื่นห้าพัน เหมือนตัวมินิกีนเนาะผมจำได้เลย มาแรกๆ หมื่นสามพันห้าร้อย ตอนนี้ผมหาให้ลูกค้านะ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน อย่างเงี้ยลูกค้าก็ยังเอาเลย เนาะ ก็ไม่ผิดหวังครับ มาคราวนี้เนาะ ก็ซื้อได้เลย ซื้อตอนนี้แหละครับ ราคาถูก ถ้าซื้อหลังๆเนี่ยก็จะเขาจะไม่ไม่ค่อยถูกละ เพราะว่ามันจะมันจะไม่ค่อยมีละนะครับ จัดไปครับ โอเคครับ วันนี้ก็ วิมลวอช ดอท คอม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรสอบถามได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าจะส่งนาฬิกามาให้ผมดูมาซ่อม หรือว่าจะปรึกษาอะไรก็ตามไลน์แอดข้างล่างเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ เอส เค เอ็กซ์ เอ ศูนย์ เอส เค เอ็กซ์ เอ หกห้า กับ เอส เค เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ สวัสดีครับ